จ้างทั่วไปคล้ายๆกันแต่ภาคผนวกที่ต้องทำคือทำภาคผนวก2อย่างเดียว
อืม
ก็คือให้สมมติว่างานนี้เป็นงานจ้างเหมา
ครับ
งานจ้างเหมาทำของชิ้นหนึ่ง
อืม
นะคะ ใน TOR เราต้องบอกว่าวัสดุครุภัณฑ์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณจะเอามาผลิตเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สมมติจ้างเหมาทำความสะอาดก็ได้ จ้างเหมาทำความสะอาดเราต้องบอกเลยว่าวัสดุน้ำยาอุปกรณ์อะไรก็ตามที่จะมาใช้ในงานบริการในงานจ้างทำความสะอาดของเราเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
คุณต้องใช้ของที่ผลิตในไทยนะ
อืม
เพราะนั้นหลักเดียวกันคือตอนทำสัญญาคุณต้องทำภาคผนวก2มาให้เราคุณต้องบอกเราว่าใน60%ของปริมาณและก็มูลค่าของวัสดุครุภัณฑ์ที่ใช้ในงานจ้างทำความสะอาดเนี่ยคุณจะใช้อะไรที่เป็นในประเทศบ้าง
อืม อืม
สมมติไม้ถูพื้น
ครับ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
อืม
น้ำยาล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเขียนมาให้ถึง60%
อืม อื ม
หลักเดียวกันนะคะเพราะนั้นอันนี้คือถ้าเป็นงานก่อสร้างต้องทำทั้งภาคผนวกผู้ประกอบการต้องทำทั้งภาคผนวก2และภาคผนวก3มาให้เราแต่ถ้าเป็นงานจ้างทั่วไปทำแค่ภาคผนวก 2อย่างเดียว
สอง สาม สองอืม
นะคะ
ครับ
ทีนี้สุดท้ายปลายทาง
อืม
เมื่อเสร็จสิ้นโครงการเรายังเหลือภาคผนวกอีกอันนึงคือภาคผนวก
สี่
4ภาคผนวก4เนี่ยใครต้องทำภาคผนวก4คือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุต้องทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าที่นอกจากต้องทำรายงานการตรวจรับแต่ละงวดแล้วและทำรายงานตรวจรับในงวดสุดท้ายภาคผนวก4ต้องทำในงวดสุดท้ายในภาพรวมทั้งโครงการว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโครงการของเราใช้เหล็กนะคะในประเทศครบ
ครับ
90% ไหม
อืม
ใช้พัสดุในประเทศครบ 60% ไหมนะคะเพราะนั้นภาคผนวก4คณะกรรมการตรวจรับจะต้องเป็นคนจัดทำเสร็จแล้วรายงานไปพร้อมกับผลการตรวจรับงานงวดสุดท้าย
อืม อืม
อันนี้รายงานหัวหน้าหน่วยงานท่านนะคะไม่ต้องรายงานมาที่เรา
ครับ
รายงานหัวหน้าหน่วยงานของตัวเองนั่นแหละว่าสุดท้ายภาพรวมของโครงการเป็นไปตามกฎกระทรวงหรือไม่ถ้าเป็นก็ติ๊กให้ถึงถ้าไม่เป็นเพราะอะไรต้องบอกด้วย
อืม ให้เหตุผลอืม
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับที่ต้องเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับ เอ๊ะนิดหนึ่งคุณจิ๋มวันเนี้ยนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่เราคุยกันถึงภาคผนวกสองสามใช่ไหมครับ
ในตัวเงื่อนไข ค่ะ และ 4 2 3ค่ะ
สี่นะสี่นี่คือกรรมการตรวจรับเป็นคนเสนอหัวหน้าส่วนราชการถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ส่วนเอกสารอ่ะภาคผนวก
2 กับ 3 ผู้ประกอบการต้องทำมาให้เราถูกต้องใช่ค่ะคู่สัญญาต้องทำมาให้เราเพราะในหนังสือเดือนจะบอกว่า2
สองสามนี่คือ ผู้สัญญา อ๋อโอเค ครับ
กับ 3เนี่ยทำมาให้ภายใน30วันนับถัดจากวันลงนามในสัญญา
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบเอามาให้เราว่าเอ้ยวัสดุอะไรใช้บ้างไม่ใช้บ้างให้มันครบ 60% กับ 90% นั่นเป็นงานก่อสร้าง นะคะ